ครับ สวัสดีทุกท่านครับผม ก็วันนี้ออกทุ่งนาพอดีเดินมาเจอนะครับ น้ำวนนะครับผม อันนี้เป็นแบบเล็กๆนะครับผม เป็นข้างคันนานะครับ ที่มีน้ำไหลไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม เป็นร่องน้ำนะครับ น้ำวนผมลองดูนะครับผม ด้านล่างจะเป็นหลุมลึกนะครับผม ด้านล่างจะเป็นหลุมลึกและเป็นด้านข้างด้วยนะครับ ข้างตลิ่งนะครับผม อันนี้ ถ้าเราไปเจอพื้นที่ทะเลหรือแม่น้ำใหญ่ๆนี้ให้หลีกหนีนะครับผม อันตรายมากนะครับ น้ำเป็นน้ำหมุนวน ซึ่งสามารถดูดเราลงไปได้เลยนะครับผม ถ้าเป็นน้ำแม่น้ำใหญ่ๆนะครับ หรือทะเลนะครับผม ให้สันนิษฐานเลยครับ ด้านหน้า ด้านหน้าของน้ำวนจะเป็นหลุมลึกนะครับผม จะเป็นหลุมลึกซึ่งดูด ดูดกลืนเราลงไปได้เลยนะครับ อันนี้ค่อนข้างอันตรายนะครับผม ก็พอดีมาเจอก็ทำคลิปให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผม เผื่อไว้ดูนะครับพอดีเจอปู เจอปู โอ้ ไม่ทันแล้วครับ หลบไปละ มาเก็บปูด้วยนะครับ เก็บปู เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ทุกท่านดูปูนะครับ ที่เก็บได้นะครับ ก็เป็นข้อคิดเตือนใจให้ทุกท่านนะครับผม เจอน้ำวนแบบนี้นะครับ เนี่ย ดูใกล้ๆนะครับ อันตรายครับ ดูดเราลงไปด้านหน้าจะเป็นหลุมลึกนะครับ ซึ่งเป็นน้ำไหลเชี่ยวนะครับ ไหลเชี่ยวนะครับ อันนี้เป็นขนาดเล็กนะผม ถ้าขนาดใหญ่นี่อันตรายมากครับ เดี๋ยวให้ดูปูนะครับ ที่จับได้นะครับ เตรียมข้องมานะครับ ด้านในนะครับผม ครับ มีตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ ก็พอได้เป็นอาหารนะครับ ได้หอยมาด้วยนะครับ อืม ปูนิ่ม ปูกำลังลอกคราบไม่แน่ใจว่าโดนทับตายหรือเปล่านะครับ ปูนิ่มครับ เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผม พอดีผ่านมาเจอนะครับ ก็เลยทดสอบดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ ด้านใต้น้ำนะครับผม ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ